ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
ทีมงานสหายสายบุญ ร่วมกับหน่วยงานราชการนำรถพุ่มพวงเร่แจกพืชผักสวนครัวให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ที่โครงการบ้านเอื้ออาทรสมุทรปราการ 1 ตำบลแพรกษาอำเภอเมืองสมุทรปราการ หอการค้าจังหวัดสมุทรปราการและองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ บูรณาการร่วมกับทีมงานสหายสายบุญ ร้านข้าวแกงละเวิร์กเทพารักษ์นำรถพุ่มพวงมาเร่แจกพืชผักสวนครัวอาหารสดพร้อมตั้งโต๊ะแจกข้าวกล่องหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์รวมกว่า 500 ชุดให้กับประชาชนและผู้ป่วยติดเตียงที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอก 3 ภายใต้สโลแกนคำว่าให้ไม่มีที่สิ้นสุด โดยมีสจ.ชนะหงวนงามศรีรองประธานสภาอบจ.สมุทรปราการพร้อมด้วยกลุ่มจิตอาสาทีมงานสหายสายบุญนางกัญญดากรเรืองฤทธิ์กรรมการผู้จัดการบริษัท BR 2020 Property นายภากรใจยาแห่งร้านข้าวแกงระเวิร์กเทพารักษ์ผู้ใหญ่สมนึกปานจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลแพรกษาตลอดจนผู้ช่วยละเอียดจากสุกันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลแพรกษาเจ้าหน้าที่อสม.และสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าเข้าร่วมกิจกรรมโดยประชาชนทุกคนที่เดินทางมารับสิ่งของจะต้องสวมหน้ากากอนามัยผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนรับสิ่งของกลับบ้านสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วโดยทีมงานสหายสายบุญร้านข้าวแกงละเวิร์กเทพารักษ์นำรถพุ่มพวงที่อัดเต็มไปด้วยข้าวกล่องพืชผักสวนครัวและอาหารสดเช่นเนื้อหมูเนื้อไก่ปลาทูแจกให้กับประชาชนแบบฟรีๆโดยกำหนดให้ประชาชนสามารถเลือกพืชผักสวนครัวได้ 3 อย่างและอาหารสด 2 อย่างโดยทางด้านหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการและองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการได้ให้การสนับสนุนหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอก 3 อีกทั้งกิจกรรมดังกล่าวยังเป็นการช่วยส่งเสริมการขายให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ขาดรายได้เนื่องจากการค้าที่ฝืดเคืองในช่วงวิกฤตโควิด -19 ได้อีกด้วย
มีหมูมีไก่มีปลาทูมีไข่ค่ะ อย่างครับผมเลือกของได้ของ
ท่าน นายกตู่นันทิดาแก้วบัวสา
วันนี้นะคะทีมงานสหายสายบุญนะคะได้เป็นสปอนเซอร์หลักนะคะในการทำกิจกรรมให้กับ สังคมภายใต้สโลแกนคำว่าให้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะเราทำกิจกรรมตรงนี้มานะคะสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะคะสัปดาห์แรกเราแจกเป็นถุงยางชีพ การที่เราให้ถุงยางชีพก็เป็นส่วนหนึ่งในการกักตัวของผู้ป่วยนะคะทีนี้แนวความคิดของทางสหายสายบุญนะคะมองว่าเกิดไอเดียในการทำรถพุ่มพวง ให้สมาชิกที่ได้รับผลกระทบจาก สถานการณ์โควิดนะคะมาเลือกอาหารไปปรุงที่บ้านนะคะโดย1ท่านนะคะเราจะให้ผัก3อย่างแล้วก็จะให้ของสด2อย่างนะคะเราทำเป็นสัปดาห์ที่2นะคะส่วนของถุงยางชีพเราลงพื้นที่ไปแล้วก็คือ 1,000 ถุงนะคะอันนี้เราแจกครบหมดแล้วนะคะ
กราบสวัสดีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและท่าน ชนสวัสดิ์อัศวเหมนะครับประธานหอการค้าแล้วก็ท่านนายกนันทิดาแก้วบัวสายหรือทางท่านนายกตู่นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับทางของสมาชิกสภาทั้งหมด36ท่าน ที่ยกมือผ่านได้มีการจัดซื้อแอลกอฮอล์เจล แมสนะครับเพื่อ จะมาแจกให้กับทาง พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการวันนี้เรามาทำงานบูรณาการร่วมกัน กับทางสหายสายบุญคืออันนี้เรามาทำให้เห็นชัดเจน ว่าเราไม่ได้ทำกันแบบผักชีโรยหน้า นะครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งได้รับความเดือดร้อนที่แท้จริงใน บ้านเอื้ออาทรหนึ่งเนี่ยตอนนี้ติดเชื้อ โควิด -19 เนี่ยทั้งหมด33รายแล้วก็ที่ โดนกักตัวก็ทั้งหมด33ห้องวันนี้คือจัด
500 กล่องค่ะ
ไว้ทั้งหมด500กล่อง500ชุดก็คือครบ กันทุกครัวเรือนรถพุ่มพวงที่เราเห็นข้างหลังเนี่ย ในจังหวัดสมุทรปราการไม่มีใครทำ
ใช่ค่ะ
ที่ผมเห็นแล้วก็คือทางทีมงานสหายสายบุญนะครับแล้วก็ต้องกราบขอบคุณ ผู้สื่อข่าวนะครับทุกภาคส่วนที่เป็นกระบอกเสียงและประชาสัมพันธ์นะครับอันนี้เราทำด้วยใจจริงๆนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด